ชาวราศีพฤษภทุกท่านช่วงนี้เราก็กลับมารับฟังกันก่อนว่า ภายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ดวงชะตาของท่านนั้นจะได้รับข่าวดีไม่ว่าในเรื่องของการเงินการทองโชคลาภ ความรักรวมไปถึง กิจการในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกัน ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง อย่างเห็นได้ชัดว่าในช่วงของดวงดาวต่างๆนั้น ได้มีการโคจรโยกย้ายกันในช่วงของเดือนธันวา จึงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นย่อมมีการเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงนี้ถือว่าภายในช่วงของวันที่สิบหก ที่มีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีธนูจึงทำให้ดวงชะตาของ ชาวราศีพฤษภนั้นมีการเปลี่ยนแปลงบางท่านดวงดี เรียกว่าดีมากๆดวงชะตาของท่านนั้นจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ในช่วงนี้ถือว่าดวงท่านแข็งมากเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ท่านตั้งใจและปรารถนาก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เป็นอัปมงคลก็จะจืดจางหายไป ภายในช่วงของเดือนนี้เรียกว่าจะมีการเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเพราะดวงชะตาของท่านจะกลับมาดีโดดเด่นอีกอย่างมากในช่วงนี้สิ่งที่เรียกว่าไม่ดี สิ่งที่เป็น อัปมงคลนั้นก็จะจืดจางหายไป ต่อจากนี้ไปสิ่งที่เป็นมงคลนั้นก็จะ กลับมาสู่กับชาวราศีพฤษภในช่วงของ เดือนธันวาคมนี้เรียกว่าเปลี่ยนจากร้าย ให้กลับกลายมาเป็นดีเปลี่ยนจากที่เราไม่เคยมีต่อจากนี้ไปเราก็จะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนธันวาคมนี้เรียกว่า พูดถึงในด้านของการเงินการงานนั้นช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้น ท่านจะนึกคิดอะไรอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่น และปรารถนาท่านที่ยังว่างงานอยู่แต่พอถึงในเดือนของธันวาติดต่อกับเดือนมกราคม ในช่วงของปลายปีนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะดีจะมีงานทำสำหรับงานประจำใครที่ทำอยู่ในช่วงของเดือนธันวาคม ท่านก็จะได้โบนัสอย่างงดงามภายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ท่านจะทำการอะไรแต่ก็ให้ท่านรีบทำได้ท่านจะมีความสำเร็จอย่างสูงไม่ว่าท่านจะเปิดกิจการใหม่ๆหรือ ท่านจะทำการค้าขายเปิดร้านใหม่ก็จะขายดิบขายดี ในช่วงนี้ <coughs> ท่านก็เหมาะกับการลงทุน ภายในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศี พฤษภนั้นภายในช่วงของเดือนธันวาท่านใดที่เคยมีหนี้มีสินอยู่ในเมื่อก่อนนั้น ในช่วงนี้ท่านก็จะ <coughs> หมดหนี้หมดสินได้ ในช่วงต่อไปนี้ท่านจะมีเงินก้อนเข้ามาชำระหนี้สิน สิ่งที่เคยมีอุปสรรคต่างๆนั้นก็จะหมดไปต่อจากนี้ไปในเรื่องอุปสรรคนั้นก็จะไม่มีก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้วต่อไปนี้ดวงชะตาของท่านจะโดดเด่นมากขึ้นรวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภ ความรักสำหรับในเรื่องของโชคลาภนั้นก็จะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม อาทิเช่นท่านจะได้เลขบ้านประจำตัวหรือว่าเลข รถทะเบียนรถก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเลขที่เป็นมงคลทั้งนั้นหรือจะเป็นเลขของคนที่สูงอายุภายในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันเรามาดูในด้านของความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ในด้านของความรักนั้นถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสด ภายในช่วงของเดือนนี้ท่านจะเจอเนื้อคู่ ในช่วงนี้ท่านอาจจะมีคนที่เรียกว่ารักจริงพูดจริงทำจริงอาจจะเข้ามาเจอเจอกับท่านสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ก็ถือว่าในช่วงนี้จะเป็นรักที่ถาวรจะหยิบจับอะไรก็ช่วยเหลือกันและมีความสุข จะมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองอีกในเรื่องของความรักก็จะเบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไปในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีพฤษภนั้นจะมีความสำเร็จต่างๆนานาเรามาพูดถึงในช่วงของเดือนธันวาก่อนที่จะสิ้น เดือนธันวานี้ภายในช่วงของวันที่สามสิบ จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกุมทุกสิ่งทุกอย่างชาวราศี พฤษภนั้นจะมีความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัดในเรื่องของโชคลาภการงาน และสิ่งแวดล้อมต่างๆในช่วงนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเกยท่าน ท่านจะเอ่ยปากอะไรทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จท่านจะติดต่อในเรื่องของการงานการเงินก็จะมีผลดีท่านเป็นคนที่เรียกว่าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เก่งพูดจาก็มีเสน่ห์อีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินนั่นท่านดีพร้อมชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกรานี้ถือว่าดวงของท่านนั้นแข็ง ในเรื่องของการงานก็จะมีงานที่ดีเข้ามาหาท่านบางท่านนั้นที่เคยนึกเบื่อหน่ายในเรื่องการงานอยากจะเปลี่ยนงานท่านก็จะได้งานใหม่ทำที่ดีในช่วงนี้ถือว่าท่านเป็นคนที่มีโอกาสดีสำหรับในเรื่องของการงาน การงานไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาหรือว่างานเล็กงานใหญ่ก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกต่างหากในเรื่องของการงานนั้นถือว่าไม่บกพร่องท่านยิ่งทำท่านยิ่งขยันก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำรวมถึงในเรื่องการเงินในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะไม่สะดุดในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ในช่วงของเดือนธันวาท่านจะมีโชคมีลาภได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำ อีกต่างหากบางคนทำงานประจำและ มีเงิน เรียกว่าหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านจะได้เงินโบนัสที่ดีเงินทองนั้นก็ถือว่าท่านจะมีโชคมีลาภอีกในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ดวงของท่านก็จะดีอย่างที่เรียกว่าไม่มีใครมาเหนี่ยวรั้งได้การงานการเงินก็ถือว่าดีชาวราศีพฤษภนั้นต้องยกให้ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการงานการเงินรวมถึงสิ่งแวดล้อมในด้านของโชคลาภก็ตามที่บอกไว้ท่านจะได้โชคได้ลาภมาจากตัวเลขหรือว่า จากทะเบียนบ้านทะเบียนรถอันนี้ท่านลองดูก็ได้แต่ก็อย่าให้มากนักในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภบางทีเราก็ดวงดีเราก็ได้เยอะบางทีเราดวงไม่ค่อยดีก็ได้น้อยขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาที่เราเคยทำเขาไว้ ถ้าหากว่าเราอยากจะได้โชคได้ลาภที่เป็นกอบเป็นกำหรือว่าอย่างถาวรอันนี้ท่านขยันทำงานท่านทำงานที่ดีไม่เลือกงานหรือว่าเป็นงานหนักงานเบาท่านก็ทำได้อันนี้ก็ถือว่าเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเขาเรียกว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกชนิดหนึ่งเราไม่ต้องไปรอโชคลาภทางอื่นเพราะฉะนั้นเรายิ่งขยัน เรายิ่งหมั่นเพียรเราก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทอง ชาวราศีพฤษภนั้นจะหาง่ายกว่าทุกเดือนเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่าท่านหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง เงินทองนั่นก็ถือว่าหาง่ายอย่างมากมายในช่วงนี้จะมีเงินมีทอง เก็บของท่านไว้เต็มกระเป๋าในช่วงนี้ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะไม่เดือดร้อน รวมถึงในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงของเดือนนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีท่านใดที่ เป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะพบรักและจะพบกับสิ่งที่ดีๆในช่วงนี้ท่านสังเกตด้วยตัวท่านเองจะมีคนเข้ามาหมายปองหรือว่ามีคนเข้ามาจับจองกันอย่างมากมาย สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขมีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภท่านจะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่กินกัน จนเฒ่าจนแก่ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมาถูกทางแล้วในเรื่องของความรักความใคร่ก็อยู่ในจุดยืนที่ดี ในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าย่ำแย่ชาวราศี พฤษภนั้นจะหยิบจับอะไรในช่วงของเดือนที่แล้วจะไม่เป็นผลสำเร็จเท่าไรนักการงานที่ผ่านมาก็ถือว่า ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดทำงานอะไรกับใครก็ ไม่ค่อยราบรื่นบางคนก็คอยจ้องจับผิดเราอยู่ในช่วงก่อนนั้นถือว่าในเรื่องของการงานจะไม่ค่อยสะดวก บางทีบางครั้งนั้นทำงานร่วมกันก็มีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ในช่วงก่อนนั้นในเรื่องการเงินอีกเช่นเดียวกันมีบ้างไม่มีบ้างมีพอใช้ บางครั้งบางคราว ก็มีแทบจะไม่พอใช้ก็มีต้องไปขอหยิบขอยืมคนอื่นในช่วงนั้นแต่ต่อจากนี้ไปก็ถือว่าการงานดีการเงิน ก็ดีมีตามมาเพราะฉะนั้นดวงชะตาจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดี เปลี่ยนจากที่ไม่เคยมีก็จะมีต่อไปในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นประสบกับความสำเร็จในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราคมในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีคนคอยให้การสนับสนุนและให้กำลังใจท่านในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีอาจจะมีการเจ็บหรือว่าอาจจะมีล้มหมอนนอนเสื่อได้ในช่วงของปลายเดือนธันวาเพราะว่าเป็นเดือนที่หัวเลี้ยวหัวต่อเป็นเดือนที่จะเปลี่ยนจากปีเก่าเข้าปีใหม่นี้บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้สิ่งแวดล้อมนั้นบางเรื่องบางราวอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าเราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวในเรื่องของการเจ็บหัวปวดท้องอันนี้ท่านระวังไว้ย่อมจะมีกับตัวของเราได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะไปกินเลี้ยงหรือว่าไปสังสรรค์ไปในงานของปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ให้ท่านระวังถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้ท่านตรวจดู สภาพรถและร่างกายของเราถ้าพร้อมก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดีก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามา รับฟังดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ท่านฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วท่านที่เข้ามาใหม่ก็ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดทำรายการด้วยเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี